เป็นอะไรนำ
ขม
มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อสบายดีอีกรอบจ้าแกงหอยแล้วเรียบร้อยจ้า
สบายดีพี่
สบายดีจ้า
โอ้
น้อง
กินข้าว
กินข้าวด้วยแกงฮ้อยขม
แกงหอยขม
อืม
หนอ
จะจะเอาพักดังคมอันนี้
ไปไกล
กินเฮ้ยกิน
ไม่ได้เลยฟังให้ใจ ป๊าดซีมือเด้อหอยใหญ่เนี่ย
จะไม่ง่ายตัดแทะ จ้าพี่น้องสบายดีเด้อกินข้าวเด้อ
อืม
น่าดีนะ
เนี่ย
เออ
<laughs>
กำลังสิใส่เพิ่น มันว่าใหญ่แต่แท้ มันสุกอยู่ดำ
อืม
บ่ได้แล้วฉันต้องหาแนวจิ้มได้
อีหยังวะ
มันสิอยู่บ่ออก
ขนาดเสียก็ยังเยอะแยะอยู่
แกงหอยโลงพี่น้อง
หอยโลงหอยละตุย
หอยละจุหอยใหญ่
หอยละตุยงมเมื่อวานนี่พี่น้อง
ปานนั้นละตัวอยากแกงหมู่ว่านแห้งแยะ
จะ
เออ
เปลี่ยนสองน้ำสามน้ำ เบิ้งมันเป็นได้เนี่ย ภาพอันนี้ก็
มันสุกอยู่น้ำ
ดู ปวดแบบนี้
หอยดิบยังกิน
โอ้ว่ายังกับหอยดีบโอ้ไข่
ก้อยหอยดิบ
ผมเลยใจ
ยกก่อนจะเข้า
โอ้ยอยากได้พักอันนั้นได้มาใช่
อืม
พักสังคมเออบ่เป็นพักสังคมพักอันนั้น
พี่จบ
บ่
เขาปัง
บ่เจ้าพักฝั่ง พักคมนั่น พักคมบ่งามนั่น
ผักขม
ผมหนามมันเด็กแสบ
อืมครับผม
หอมโอ้ย เป็นละหมักเด้ออยู่ใช้นี้
ฉันละมักผักคมอันบ่มีน้ำมันบ่มีอยู่ในงัวในกล้วยนะ อยู่ในคอกนะ
อยู่ใช้มีผสมเนี่ย
บ่มี
มันอืดทุกมือ
พวกเกี่ยวตายเลยได้
น้ำมือเสาก็คือมีงวดหรอกเนาะ
เอาไปให้คุณถ้าเข้าไป
โอ้ย กินหอย
ยังซื้องวดอยู่ปะวะ
เอ้า มันสิไปใส่สิบ่มีงัว
น้ำมือเสา
อืม
ว่านี่คือเธอเมื่อแป๊บเดียว
เป็นอะไร
เต็มหน้าบ้าน
นี่
อืมดอกไม้ฉันเมื่อสี่ต้น
เออ
อืม
บ่ได้เอากระสู
โอ้ยต้องกันย่าง อันที่เธอเมื่อแล้วก็พักกันย่างเก็บเครื่องเก็บของแป๊บเดียวเท่านั้น
อืม
มันไข่ไป
จากมาแต่ไส้
มันไข่กระ ตัดไปเบิดสี่ต้น
อืมเรียบร้อย
อืม
ดอกไม้หายากสามตัวก็เอาไว้เฮ้ยตัวนี้ก็ได้บ่ขาย ไว้เฮ็ดแนวปลูกปีหน้า
อืม
บ่ปลูกปีบ่ปลูกปีหน้าแล้วเฮ้ย ปลูกปีนี้
พูดไปนี่เลย
อืมงามพ้นค่ะ
นักคนมันจะขายดอก
เนาะ
บ่มีงาน
ไปที่มาเอาลูกเอาเมียยำโพด
ว่าสิบ่ขึ้นเฮือนใหม่แล้วบ่
อืม บ้านท่านมีแต่ แล้วข้าว
ก่อนลงดำนาบ่ เดือนห้าเดือนหกนี่เอาแล้วรุ่นรุ่น
มีข้าวเช้าสวยพี่น้อง
อืม เค็มไปยัง
อะไร
ขมขมเค็ม
มันต้องใส่ลายกว่านี้นะ
ผมเนี่ย
อืม แซ่บตัวว่าเอ้ยโอ้ยโอ้ยแบบนี้ห้องมาลงแล้ว
ไปลวกข้าวกันเนาะ
เอา
ลงวัดเหรอ
อืม ไม่ว่า ระแวง
เป็น อะไรงัว ไปงัวขับเก่ง
พักกับบริลวกร้ายดอกลวกสามต้น
อืม
สามต้นก็กินมาเบิด
จะมันหน่อยใหญ่ใช่ไหม
นี่อะไรก็เป็นลูก
อืม ลูกเราจะกินบ่ได้
สามต้นก็ได้สามต้นเต็มหม้อ เต็มหม้ออันยากอยู่เนาะ
หอยอยู่เนาะอันน้องแกมันตุยไว้นี่บ่
จ้าขอยก็บ่ได้เคยกิน มีแต่ข้าวมาแกงนะเขาบ่ได้กินข้าว
เธอบอกกินแกงหอยหรอก
กิน
แต่เธอบริโยมกิน
อืม จะเป็นลูกตัวนี้มันจะออก ทุกเลย
กินนี่มันอ้วนนี่แหละ
อืม ไขมันล้วน
ก็แบบบ่มากผงพะโล้
ๆมันเป็นอะไรน้ำ
มันบ่เสีย
ก็หอมเครื่องเทศตะวา
มันขิว
เพิ่มไปมากๆเลย
อืม
เรื่องเขาเข้าขาหมูมาให้กินก็ยังบ่กิน
โอ้ งาม
มันงามมันบ่มันบ่ถูกชะตากับมัน
เอาเนี่ยไป
มันเป็นเลี่ยนๆนะมันมัน
เอาขาหมูแล้วมันก็แตกแต่ว่าเฮ้ยอืม
เนาะ
เข้ามาแล้วเขาก็เอาผักกาดดองแล้วมาแกะ
เจ้าก็บอกเอาหนังมันอาจจะเนื้อ เนื้อไปเปื่อยนะเว้ยเนาะ
อืม
อยากดี
ข้าวเจ้าเอ้ยอะไรนี่ โอ้ตื่นมาแต่สีค่ำอีกแล้ว มันจะได้นอนจำคำเลยพี่น้องเลย
ตื่นมาแล้วเฮ็ดเวียกนำก็บ่ทัน
อืม
อืม
แล่นใช้เวียกแล้วก็โบ ทันคำแล้ว
ไปว่า
บัดยามหน้านะ ดำหน้าเบิดมือกับนานค่ำเลยแท้
บ่แม่นตัวตื่นเช้าเฮ้ย
อืม
กินข้าวแรกไปที่โรงน้องพี่น้อง
ลงไปเอง
เอาปลาด้วยก่อน
อ่า
มาปิ้ง
มันสิทันบ่
อัน
นี่ก็สี่สิบโมงเลยได้
บ่ได้ทันเด้อ
อืม
เห็นไหมครับ บอก
นี่หอย
เออกินเลย
เบิดบ่
อืม กัน
เอาไป
มันนึงกันหนึ่งเข่า
เอาไปลวกผักนะ
อืมเรียกมาเกาะน้ำเพชร เพื่อเอาหนึ่งเข่ามันก็จุกแล้วก็มันเพื่อเอาหนึ่งเข่าเขาก็ลงเขาก็ได้แล้ว
เป็นไรปิ้ง
ว่าปิ้ง ง่ายบอหรือทอด
อ่าไม่ใช่
ทอดนี่บ่ได้
อ่า
เออ ปิ้ง นับ
แล้วแต่
อืมเบิ่งในกัน
สาวตุ้ยตุยกับคาเดี่ยงพี่น้องเอ้ย
น้ำมันโคยพาเปิ้นเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เถ่าสะแลแก่สลาเข้าไปแล้ว น้ำมันโคยเบิด เจ็บหัวเข่าหัวขาจ้า
เองเจ็บเลย
อืม
เรากินสัตว์ปีกหลายผมบ่
บ่มันเราเอาเราไปติดกินแล้วมันไขฟัน
กินน้ำไก่
อืม
ไก่แบบพิษ กินบ่ถอย
อืม กิน
ก็ อีกทำนี่แหละ
เอาโอ้ย
มันโก้ยอีกอย่าง
มีเหือมีแห้งอยู่พอดี
อู้
อ่ะมันสมกับนางท้องแน่กินนะ
มือไป หากินครัวกินอยู่บ้านหอยข้าวเบา
มันเขาเบามันได้แซ่อยู่
แกะเลยบ่
บ่
เอา
มันจะมีที่ดินนะ มาหลังล่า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 งแล้วกะ อัน <coughs> ต่อยก้นใช้แกงไม้โดดกัน
มันยังได้
เอ้ยมีแต่หอยหน่วยใหญ่นี่แล้ว หอยนี่ตัวเอามาแต่ใส่
ได้
เอามาแต่บ้านน้ำ
ตายโคโลเคเลเห็นได้ มันจะว่ามันตายเห็นได้
อืม
อืม ก็หอยเขากราบดี
อืม
แล้ว กินบ่เบิด
อืม
แล้วที่ผ่านน้องๆตัวตายตัวบ่
อืม
อืม
น้อยๆเนาะ ตัวมันน้อยนะโอเคเรา
บ้านนี้ประมาณน้อย
แล้วมันใหญ่
ง่าย หอยกับหอยไก่เลยพี่น้องเอ้ยมาแต่ปูน
อืมคุณบอก
ไปเบิ่งดอกพับอีกก่อน
อืม
ไว้แล้ว
เอา
กินหอยข้าวยัง ต้มจำแจ่วมะกอก
โอ้ย
หอย
หอยเซอรี่คุณแสดงขั้นต้มนะหอยนี่ว่าบ่เด้อฉันบ่มัก
หอยนี่แหละ
ฉันบ่จืดเลยกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกินหอย
กัสลอง
จะจะกินแกงหอยนะ แกงหอยจ้า
ขม วันนี้เป็น หอนๆเนาะ
โอ้ยหอยอะไรน้ำลบเป้าอยู่วงวงจะชิมาหอยนั่นได้
อืมบางในแดดมันบ่ได้คือว่านนี้
โอ้ยอย่าเนาะดี
ลงไปมันจะกันนอนนำ
บ่ได้นอนแหล้วลงไปนี่นะ นี่แต่สิหาผ้ามากระบก
ตัวสิลงไปหาลาตุยบ่เฮ้ย
ฮะ
ลงไปหาลาตุยบ่
จ้าลงไปหาผ้ามากระบกทำแล้ว แต่สัญญา
ก็ลงไป อุดอู้หาผู้บ่าวน้อยผ้านำกันก็แล้วไว้เลย
อืมเอออะไรอย่างว่า ที่ไปหลอกล่อผู้บ้านน้อยมาผ้ามากระบกซอยพี่น้องเออ บ่าวซ้อนน่ะกะว่าสิมาโทรมาเมื่อคืนเนี่ยว่าสิมามื้ออื่นแฮกเห็นหน้าเพิ่นจังว่ามาเนาะ
มาอีกล่ะ
เออมื้อนั้นก็ว่าสิมาแฮกบ่มา
ฉันเราบ่อยากเชื่อบอซ้อนนั่นล่ะ
มันเป็นได้เฮ้ย คุณหลอกดาวอีกหรือบ่
หลอกดาว
เห็นหน้าจังว่ามาจ้า
ตั้งว่าเอาไขมันมาต้มอีกเนาะ
ใครมันนี่นะ
อืม
บ่รู้
จะเป็นได้คุย หลอกลวงประชาชน
อืม หวาน
อืมหวานซื่อ
หวานไม่แซ่บ โอ้ยตายไปจะพูด ใครกว่าว่าจะตุ๋ยอยู่ตัดของกลางคืนนะนะดึกๆก็ยังมีแสงตัดมาแดดแดด
มันเป็น
ยอง ไปพวกนะทางแล้ว
เนาะ
เอาไปเปื่อยจังน้อยบ่น้ำ น้ำโอ้ย
แขวคนดีอยู่
คนมีแก้วอยู่แต่ว่า หรือว่าหล่นมาแล้ว
เออเพิ่นกระเท้าแน่แหละล่ะเฮ้ย
อ๋อหมูเฒ่า
เฮ็ดครัวเฮ็ดครัว
ตำนางควาย วัดบ้านไหนเออบ้านเราพวกพวก
เออนะพวก
พอจ้ะ
เต่าเปิดนะ
ตัวดินเขาได้ขายแล้วเขาปูของ อืมนำในตู้กับเบิร์ดพนักเอา ไวๆเด้อ
มันสิบโมงแล้วเด้อนี่มันจีทันบ่เฮ้ย มันจะทันไหมล่ะ จะทันเพลนไหม มันงัวนะเพราะว่า
นั่นแหละ
บ่แม่นมันหมู
<coughs> มันหมูมันได้เป็นแบบนี้เนาะ
น้ำมันงัว แนวกินจะหลอกลวงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่แนวหลอกลวงแค่มื้อนี้นะบอ
ยังหลอกลวง
พะโล้หมูนี่แหละมันคือเป็นน้ำมันงัวคือเป็นไขมันงัว คุณหลอกลวงอีกแล้ว มีแต่แนวหลอกลวง
อย่าซื้อเด้อบ่
อะไรพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศกินข้าวให้เบิ้งอีกแล้วแกงหอยแล้วก็ไข่พะโล้นะจ๊ะทุกคนเนาะ
ไข่พะโล้งัว
ไข่พะโล้งัวเคยเห็นบอกพี่น้องก็ได้กินบ่ฝากก็เคยสิถ้าสิเคยได้กินพะโล้งัวมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยจะได้กับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะจ๊ะจากทีมงานของพวกเราสวัสดีจ้า
อืม สบายดีเด้อ